คำถามแรกก่อนเลยครับ
ครับผม คำถามแรกครับ
เพื่อนถามว่า
ผม sweep ท่อนะครับ
อืม
ในตรงส่วนโค้งไม่อยากให้มีรอยเป็นข้อต่อ
อืม
อยากจะปิดมัน
อืม
แบบที่ไม่ต้องเปลี่ยน display
อ่า
นะครับโอเคเดี๋ยวเรา
ก็ ครับ
ลองมาดูก่อนนะครับว่า
อืมว่าว่ามันคืออะไร
ใช่นะครับ อย่าง ผมยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของในหน้าจอเนาะนะครับ ทีเนี้ยปกติแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน display style ตรงนี้ก็ได้นะครับให้มันเป็น
ครับไอ้เส้นเส้นไอ้เส้นเส้นที่เพื่อนบอกก็คือตามตรง
อ่าตรงนี้ครับ
tangent curve ของมัน
อ่า ใช่ใช่ที่ที่เส้นมัน tangent กันนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ก็คือถ้าผมเปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็นเฉดอย่างเดียว ไม่ใช่ shade with edge เหมือนตอนแรกนะครับ อ่าสังเกตดูนะครับ มันจะไม่ไม่โชว์เส้นเส้นขอบตรงนี้
ครับ อ่าแต่ว่ามันก็อย่างที่น้องเขาบอกอย่างที่เพื่อนถามมาแหละว่าไม่อยากให้มาปรับ
ครับ
display ตรงนี้
อ่าไม่อยากให้เป็นตรงนี้นะครับ สังเกตอ่าเราลองเข้าไปดูในส่วนของสเก็ตนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ
อ่านี่เป็นทรี ดี Sketch เนาะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็คือเป็นเป็นงานตัวอย่างนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการ fillet นะครับ fillet ตัวขอบชิ้นงานนะครับ
อืม fillet
เพื่อให้มันเกิดตัวมุมโค้งอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า เพราะว่าเวลาเราเดินท่อจริงมันก็จะต้องหักให้เราด้วย
อ่าใช่ครับ
ซึ่ง ถ้าเราใช้ ท รี ดี Sketch นะครับเราใช้ Fillet Sketch เนี่ยมันก็จะหักมุมให้เราเองอัตโนมัติไม่ว่าไม่ว่าเส้นมันจะเอียงมาทางไหนก็แล้วแต่แหละนะครับ
อือฮึ ใช่ครับผม ครับ อ่าทีนี้อ่าวิธีการ ที่ จะไม่ให้โชว์เส้นขอบหรือเส้น tangent อย่างเงี้ยนะครับมันมีสองวิธีครับพี่ชา
อืม ครับ
นะครับอันอันแรกเอาง่ายๆก่อนเลยนะครับ เราสามารถตั้งค่าใน sweep นะนะครับเพราะเมื่อกี้เขาถามใน sweep นะครับ ลองกดเข้าไปใน edit ตัว sweep ตัวเนี้ยนะครับ ลองเลือก option ตัวนี้ครับอ่าคลิก drop down ลงมานะครับ คลิกคำว่า merge tangent face
ครับผม
นะครับ หลังนั้นคลิก ติ๊กถูกไปนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืมนี่ไงก็หายแล้วอันนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้เราเรา
นะครับ ใช่ อันนี้คือ
shade with edge ป่ะ
อ่า shade with edge ครับเนี่ย shade with edge ตัวนี้เลย
อ่าโอ เค นี่ไงก็ไม่ต้องปรับแล้วครับ
นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไป อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือเราสามารถ edit ที่ตัวสเก็ตนะครับคำสั่งที่เราจะใช้นะครับ
ครับ
ก็คือ fit spline
อ่า
นะครับ
ก็คือ
ถ้าหาไม่เจอก็คือ search เอาข้างบน
search ได้
ครับผม
เดี๋ยวนี้ SolidWorks ตั้งแต่เขาทำตัว Search Option ตรงนี้มาโหเจ๋งมาก
อือฮึ ครับ
เพราะว่า SolidWorks เวอร์ชันใหม่ๆมันก็ออกนู่นนี่นั่นมาเต็มไปหมดเลย Option บางทีแล้ว
ครับ
มันเอาไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ลืม
อืม ใช่ บางทีต้องเข้าไปหาใน tool ใน insert อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่
ค่อนข้างที่จะนานกว่าเราจะเจอ
ใช้วิธีแบบนี้ง่ายเลย search ตึ๊ดๆแค่ไม่ต้องพิมพ์หมดเลยนะพิมพ์แค่บางส่วน
ครับผม ใช่ อ่าอย่างเงี้ย ไอตัว fit spline ถ้าผมผมจำได้ อ่ะ เรากด fit ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมานะครับ ว่ามีคำสั่งไหนที่อยู่ในศัพท์
ใช่
คำศัพท์ที่เราเป็น word ตัวนั้นนะครับ
อ่ามันก็จะดึงไปเอง
นะครับ นี้เรามาต่อนะครับ ก็คือผมคลิกเลือกคำสั่งตัว fit spline ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ select นะครับ ในส่วนของเส้นนะครับ ที่เราต้องการ ตัว fit spline ตัวเนี้ยครับมันจะแปลงในส่วนของ
นี่
เส้นโค้งเส้น fillet ที่เราทำไว้นะครับ
ครับ
จากที่มันเป็น tangent มันจะกลายเป็น curvature นะครับซึ่งมันก็จะทำให้ชิ้นงานของเรา
ครับ
smooth ขึ้น
มันจะเป็นเส้นเดียวกัน
ใช่ครับ
มันจะทำให้เป็นเส้น spline นั่นแหละ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้มันเป็นเส้นสเก็ตที่เป็น entity
ที่เป็นพิลาทอนอ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวๆเป็นลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยไป
ใช่ครับ
แต่พอเราใช้คำนี้คำสั่งนี้มันก็จะทำให้เส้นทั้งหมดเนี้ย
เป็นเส้นเดียวกันเลย
เปลี่ยนเป็น spline ซึ่งมันเหมือนว่าเราเอา spline ไปเกาะทำขอบมัน
อืมครับผม
แต่ว่าเราไม่ต้องทำเอง
อือฮึ
เราให้เราสามารถสเก็ตแล้ว
ใช้ใช้โปรแกรมแปลงของมันครับ
convert ได้นะครับ
หลังจากนั้นนะครับพอผมเลือกชิ้นตัวเส้นครบทุกอันแล้วนะครับผมคลิกโอเคนะครับ
เรียบร้อย
นะ เอา เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง
ดื่มดื่ม
ครับ น่าจะไม่ได้ select เส้นนี้มั้งนะครับ โอเค
อันดูได้มั้ง
อ่า
อ่าแล้วมันก็จะเป็นอยู่ข้างล่างตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไม่เป็นไรครับให้เพื่อนดูเป็น concept เฉยๆอ่า
ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
อันนี้น่าจะเลือกไม่ครบเห็นไหมครับตรงตรงอื่นมันก็เป็นหมดละได้หมดละแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสีย
อ่าใช่ ครับ อือฮึ
นะครับการที่เราจะทำให้เส้นขอบมันหายจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีผลต่อจิตใจ นะครับเพราะว่าเเวลาเราเลือกแล้วมัน
ครับ
ถ้าสมมติอย่างเงี้ยพี่ติลองเลือกดูตรงปลายโค้งข้างบนนู้นครับมันก็จะเลือกได้เวลา mate เวลาอะไรถูกปะ
อ่าใช่ครับเวลาเวลา
อ่าไม่ ไม่ ลองลองออกจากทีเป็น ทรี ดี มาอ่าอย่างเงี้ยสมมติเราไม่ mate เราจะเลือกตรงนี้ได้เลือกขอบผิวบนไม่ไม่เลือกที่ผิวตรงนี้
ตัวเนี้ย อ่าใช่ครับ ตัวนี้ใช่ไหม
อ่า นั่นแหละนั่นแหละเลือกที่ผิวมันเลยที่ผิวเส้นวงกลมเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ไป
ครับ
mate วงกลมนู่นนี่นั่นเป็น concentric เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าลองมาดูข้างล่าง
อืมครับ อ่าถ้าสมมติผมเลือกตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น
ตรงปลายนี้ อ่าคือคือมันจะทำงานต่อลำบากหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีสเก็ตให้เราอ้างอิงแหละแต่เอาจริงๆคือมันก็ลำบากนะครับ
ชิ้นเดียวกันหมดเลย อืมครับ อ่าครับ อืม
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ในการประยุกต์ใช้เอานะครับ
แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ
โอเคครับผม
เพราะว่าเจอเจอเยอะครับอารมณ์ประมาณว่า ทำแล้วไม่อยากให้มันเป็นเส้น tangent ให้มันหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันซึ่ง
ครับ อือฮึ
เวลามันทำงานจริงมันจะทำงานต่อลำบาก
ครับเวลาที่เราเอาไปประกอบใช่ไหม
แล้วเวลาให้ขนาด เวลาไปประกอบใช่หนึ่งหนึ่งเวลาไปประกอบมัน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 ดึงมา
อือฮึ
reference กันลำบาก
ครับ
แล้วก็สองเวลาเอาไปให้ dimension ใน drawing นี่ทำลำบากมากพอมันเป็นเส้น
อืม
spline ไปแล้วนะครับเราจะให้มันให้ขนาดไม่ได้เอาจริงๆแล้ว
ทีละช่วงอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่เชื่อลองเพื่อนๆลองเล่นดูได้นะครับลองไปออก drawing แล้วลองจะให้ขนาดขอบพี่จีลองทำให้เพื่อนดูเลยก็ได้ครับเนี่ยลองกดดู
อ่าครับ อ่า ตัวนี้นะครับ
แล้วเวลาไปออก drawing เนี่ยมันจะลำบากอีก
อือฮึ
เพราะว่ามันมันจะทำอะไรกับมันไม่ได้เลยให้ขนาดอะไรไม่ได้เลยลองดูสักมุมนึงก็ได้ครับ
อ๋อ เอามุมนี้ก็ได้นะครับ
อ่า เนี่ยพี่ตีลองให้ความโตความโตของท่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็กดไม่ได้แล้ว
ใช่นะครับอ่าเดี๋ยวลองดู ครับเนี่ยถ้าแบบผมจะแบ่งเนี่ยมันจะ
อ่า
select ตัวเนี้ยไม่ได้เลย
ใช่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
นะครับอือฮึคือมันก็กลายเป็นเป็นเป็นช่วง
ประมาณนี้ ถูกครับแต่ถ้า
ยาวๆอย่างนี้เลย
เราไม่ได้ทำอะไรกับมันใช้สเก็ต
ครับ
ทรี ดี แล้วก็ fillet ธรรมดาแล้วก็ sweep มาแล้วเรามาเอา drawing มันก็จะให้ขนาดตามผิวนี้ถึงผิวนี้นู่นนี่นั่นได้แต่ว่าพออย่างเงี้ยมันไม่ได้ละ
อ่าฮะ ครับ อือฮึครับ
นะครับต้องเอาสเก็ตดึงออกมาแล้วมาให้ขนาดอีกมันก็จะทำให้เราทำงานลำบากขึ้น
อืม ครับ
ก็แล้วแต่บางคนบอกว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ผมจะต้องการทำภาพเสมือนจริงเฉยๆก็ก็ว่ากันไป
แค่ต้องโชว์อ่าฮะครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าถ้าใช้เป็น tangent ไอตัว shade with edge หรือ shade แบบไม่ต้องมี edge ก็ได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ลองเอาไปประยุกต์ดูแล้วกันนะครับ
อ่าฮะใช่ครับ อืม ครับผม
แต่ว่าตรงนี้น่าสนใจเพราะว่า ใน option ของ Sweep ในมันมีให้เราเลือกด้วยอยู่
อ่าใช่ครับใน sweep ก็คือติ๊กแค่แค่ติ๊กถูกอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ง่ายเลย ครับ
อือฮึ
อืมอ่ะโอ้โหนี่เพื่อนมาเยอะเลยนะครับ